อีกเรื่องหนึ่ง พี่พีจะกลายเป็นแบบว่าคนที่แบบแก้มบุ๋มสามารถทลายกำแพงตัวเองได้กล้าทำกล้าเขาเรียกว่ากล้าออกสื่อมากขึ้นกล้าทำมากขึ้นแบบบางทีจับ
ใช่ใช่ออกจาก safe zone ตัวเอง
คือ
แต่งตัวทำให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย พี่พีทกล้าทำมากขึ้นเขาทลายกำแพงเราตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมว่าจริงๆพอมองย้อนกลับไปอ่ะ
มือมันเป็นอะไรคะ
ก็ ไม่แต่ <laughs> อย่างนึงที่ยังไม่ชินคือการสัมภาษณ์นี่แหละครับแต่ว่าจะบอกว่าหลายอย่างมากนะที่ผมรู้สึกว่าผมออกจาก comfort zone ตัวเอง สุดๆเลยอ่ะคือหมายถึงว่าในแง่ของการทำงานบริหารนะครับผมไม่มีทางได้ทำอะไรแบบนี้แน่นอนแล้วก็ <laughs> คือไม่ว่า
เต้นเกาหลีอะเนาะ
ไม่ เออใช่เดิน
เออแต่ง
แบบ
หรือเราจะเต้นอีกคะวันเนี้ย
ตัว
ร้องเพลงหรือเดินแบบคือมันไม่มีทางอยู่ในหัวผมแน่ๆแต่ถามว่า ก็อย่างที่ผมเคยบอกคือผมรู้สึกว่ามันเติมเต็มชีวิตในอีก part หนึ่งที่ไม่เคยเจอครับมันไม่ใช่ว่ามันอึดอัดแต่ผมว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่สนุกเหมือนกันแล้ว มันเป็นกิจกรรมร่วมที่เราสามารถทำกับเขาได้คือถ้าผมไม่ทำตรงเนี้ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือผมก็ทำงานกลับบ้านแล้วก็รอเขาทำงานเสร็จแล้วเราถึงได้มาใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยแต่พอเราทำงานด้วยกันได้มันกลายเป็นว่าผมว่าทุกนาทีเราก็ใช้ด้วยกันได้หลังจากที่ผมทำงานที่เป็นออฟฟิศ time มากลับมาอะไรแบบนี้ก็ออกมาไกลครับแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ
แต่หลายๆคนมองไงว่าเห็นแก้มบุ๋มอย่างนี้ลุคแบบนี้ลุคเฟียสแบบนี้ต้องบังคับคุณพีทแน่นอนในการแต่งตัวล่าสุดก็เจ้าชายเนาะ
<laughs> ไม่จริงๆคนที่บังคับนั่งอยู่นู่นครับ
ไหนพี่ปูเห
นั่งอยู่ตรง
มือเรามันจะ
รอ
นู้นเลยครับ
เป็นอะไรอ่ะ
มันไม่ถนัดมันต้องขยับนิดนึง
เออ ใครพี่ปูเหรอ พี่ปูผู้จัดการเหรอ
นี่ ใช่ครับ
<laughs> จริงเหรอ
พี่ปูนี่แหละครับ
เออแต่ชุดไหนมันเขินที่สุดเกาหลีที่มันเป็นดรา
<laughs> เป็น
เออ
ม่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
เออแต่ล่าสุดมันเป็นไวรัลนะแบบเป็นเทรนนั้นน่ะเป็นแบบบอยแบนด์
เออ
คือจริงๆอ่ะ คือต้องบอกว่าคือตอนที่ไปไลฟ์กับน้องแน็กเนาะคือเขาจะมีธีมในแต่ละวันซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันน่ารักดี
วันนี้เขา Power Ranger รู้ยัง โชคดีมากนะ
<laughs> ที่เราไม่ได้เป็นอย่างเมื่อวานเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงพอดีเมื่อวานก็ทำงานด้วยกันก็เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงแต่ก่อนหน้านั้นเป็นบอยแบนด์ผมก็จะว่าบอยแบนด์ก็ ออกมาจากกรอบไกลมากเลยอันนั้นนะครับแต่ก็ คือถามผมอะว่าจริงๆเราคือมันก็เป็น part หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานนะเนาะ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในความเหมาะสมซึ่งผมก็รู้สึกว่า มันก็ดูโอเค
ครับ
ในความรู้สึกผมแล้วทางทีมงานอย่างที่บอกหรือตัวน้องแน็กเองอ่ะเขาก็จะดูแลผมดีอ่ะคืออะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้อ่ะเขาก็จะเป็นคนกันเขาก็จะเป็นคนจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะเราก็มองเรื่องความเหมาะสมด้วย
ครับ
เป็นหลักแหละครับเพราะว่าผมก็มีหน้าที่หลักเนาะแต่ว่าที่ผ่านๆมาก็อย่างที่บอกว่าผมก็รู้สึกว่ามันอยู่ในเลเวลที่มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คำถามแก้มบุ๋มหน่อยเลยคนติดภาพมองเราว่าเป็นตัวจอมบงการพี่พีทอะไรอย่างเงี้ยเรา อยากจะฟาดหรืออะไรไหมสำหรับตัวแก้มบุ๋มเอง
ยิ้มค่ะ
ตัวแม่อยู่แล้วเนาะ
เอ้ย
<laughs> อีกเลย
ยิง
ไหนหนูบอกว่าตอนหลังอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าตอนที่สัมภาษณ์
นี่เราพูดเก่งมากเราพูดยังไม่หยุดหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เออ
ไม่จะบอกว่าหนูบอกว่าโอเคหนูจะตอบว่าอะไรนะจะยิ้มแล้วตอบว่า
อะไร
หมายถึงว่าถ้ามีคำถามที่รู้สึกว่า
ขอบคุณค่ะ
เอาเหรอ อันนี้พี่ไม่บอกเหรอให้พูดของคุณใครอย่างเดียวเหรอ
ไม่ ไม่หนูไม่ได้บงการหรอกคือต้องเข้าใจว่าพี่พีทไม่มีใครบังคับเขาได้ค่ะ
เออ
ถ้าเขาไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะไม่ต้องไปคิดแทนเขาแต่ว่าก็รู้ว่าบางคนก็อาจจะเป็นห่วงความรู้สึกพี่พีทว่าพี่พีทเขาจะกดดันไหมหรืออะไรไหมอ่ะแต่พูดได้เลยว่าไม่มีใครบังคับพี่พีทได้ค่ะ
อืม ครับ
หนูก็บังคับเขาไม่ได้หนูก็ได้แค่แวดๆในพื้นที่ของหนูแต่ว่าหนูไม่สามารถไปบงการอะไรชีวิตใครได้อยู่แล้ว
อืม
เขาอยู่มาขนาดนี้เขาคุมคนมาขนาดนี้หนูไปบังคับอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว
พี่พีชินกับอย่างนี้ไหมครับที่เราต้องมีคนเขาเรียกว่าไงนะแวดแวดอะไรอย่างเงี้ยตามพี่พีตอนนี้หรือว่าก็ยังเขินอยู่
ไม่ก็เต็มใจคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าก็เต็มใจทำทุกอย่างที่เขาขอว่าอย่างนั้นแล้วกันครับแล้วก็ คือไอ้ที่แบบวิธีการคือธรรมชาติเขาเสียงเป็นแบบนี้วิธีการพูดเป็นแบบนี้
ครับ
คือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหวี่ยงครับแต่ว่าเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือเขาพูดกับทุกคนก็เป็นแบบนี้ถ้าใครเห็นว่าติดตามทาง
แต่เขาก็มีมุมหวานเออ
ช่องทางของเขาเขาก็พูดกับที่บ้านอย่างนี้แต่เขามีมุมหวานใช่
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะแมนๆหน่อยมุมหวานอาจจะอยู่หลังกล้องมากหน่อยครับหน้ากล้องอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็มีทุกคนก็เห็น
เออ
ไม่แบบบางทีเวลาไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วบางทีเราก็ต้อง
อยู่อะไรอย่างเงี้ย
control ว่าแบบเอ้ยมันเราบางทีอะเราไม่ได้อยู่แค่ข้างหน้าที่เราหายไปบางทีเราไปดูหลังบ้านเราไปอ่านคอมเมนต์เพิ่มว่าอันไหนมันต้องเพิ่มต้องเติมอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า บางทีพอเรามาเร่งข้างหน้าหรือว่ามาปัดมาจับให้มันตรงนี้มันไปหน่อยอะไรเงี้ยพอเราไปดู
เออเออ
ไงว่าต้องทำอะไรต่อให้ไลฟ์มันไม่น่าเบื่อมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็ติดตามอ่านคอมเมนต์
มันก็อาจจะดูว่าเหมือนบงการอะไรเงี้ยแต่ความจริงก็คือเปล่าเราก็ปล่อยให้เขาพูดไปอะไรเงี้ยสบายจะตายให้เขาพูดคนเดียวอะ
ก็ผมไม่เครียดใช่ไหมที่คนมันติดภาพเราแบบนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้อมรับค่ะ
อืมน้อง
มันชินแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
คือแก้มบุ๋มรับจบชินค่ะ แต่ว่าไหนไม่ชินเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
จบที่แค่บุ๋มคนเดียวพอเนาะหรือไง
จบ ก็คือมีเหตุการณ์อะไรถ้าเกิดมีพีทมีทุกคนก็คือบุ๋มรับจบ
เออเลิศเกินอืม
เลิศเกินจริงเลิศเกิน
อืม แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะว่าจะได้ไปญี่ปุ่นตอนสิ้นปีตามที่ขอไว้เนาะ
ให้ไปค่ะเดี๋ยวพาไป
กับใครบ้างคะ
เดี๋ยวเราค่อยวางแผนกัน
เยอะเลย
<laughs>